เดี๋ยวพามาดูผักหวานครับ อันนี้ผักหวานกำลังแตกยอดนะครับ เราทำให้มันออกฤดูไหนก็ได้นะครับ ที่เราเอามาปลูกไว้นะครับ ก็ไม่ยากครับ แค่รูดใบแก่ให้มันออกนะครับ ออกให้เกือบจะหมดนะครับ ให้เหลือพอประปรายให้เขามีใบสังเคราะห์แสงหน่อยนะครับ รูดออกครับ แล้วก็เขาก็จะแตกยอดอ่อนๆอย่างนี้เลยครับ ครับ เริ่มแตกแล้ว นี่เริ่มแตกแล้วครับ นี่ครับ แยกอ่อนครับ รูดใบรูดออกครับ ให้เหลือไม่กี่ใบครับ แต่ต้องมีให้เขาสังเคราะห์แสงหน่อยนะครับ ครับ ยอดอ่อนๆเลย กำลังแตกเลยครับ อีกหน่อยก็ได้แกงแล้วครับ